ว่าการบูชาในปูชนียบุคคลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแม้เล็กน้อยก็ย่อมนำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลนานก็ในข้อนี้มีนายสุมานาลาการเป็นต้นเป็นอุทาหรณ์ ดังได้สดับมาในกรุงราชคฤห์มีนายมาลาการคนหนึ่งชื่อว่าสุมาณะเขาบำรุงพระเจ้าพิมพิสารด้วยดอกมะลิแปดทนานในเวลาเช้าทุกๆวันได้รับพระราชทานแปดกหาปณะ วันหนึ่งเขาถือดอกไม้เดินไปสู่ที่บำรุงของพระราชาเห็นพระศาสดาหมู่ภิกษุแวดล้อมเปล่ง รัศมีมีวรรณะหกเสด็จเข้าไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาต ก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่าพระราชาไม่ได้ดอกไม้เหล่านี้จะทรงฆ่าเราหรือจะทรงเนรเทศเราเสียจากแว่นแคว้น เพราะพระองค์แม้เมื่อจะพระราชทานแก่เราก็พึงพระราชทานทรัพย์พอเลี้ยงชีวิตแต่ในปัจจุบันเท่านั้น ส่วนการบูชาพระศาสดามีผลนับไม่ได้ย่อมนำสุขย่อมนำซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลนานเราจักบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้ดังนี้แล้ว สละชีวิตของตนโปรยดอกไม้ทั้งแปดทนานจัดให้เป็นแปดกำมือก็ดอกไม้สองกำมือที่โปรยไปทีแรกก็กลายเป็นเพดานดอกไม้แผ่ไปเบื้องบนพระศาสดา สองกำที่โปรยไปครั้งที่สองอยู่ด้านพระปรัดเบื้องขวาสองกำที่โปรยไปครั้งที่สามอยู่ด้านพระปริสดาง สองกำที่โปรยไปครั้งที่สี่อยู่ด้านพระปรัดเบื้องซ้ายตกว่าดอกไม้หกกำได้เป็นเครื่องกำบังดอกไม้สามด้าน เมื่อพระพักได้มีเพียงช่อเป็นที่เสด็จไปเท่านั้นขั้วดอกไม้อยู่ข้างในกลีบอยู่ข้างนอก พระศาสดาเป็นประดุจถูกแวดล้อมด้วยแผ่นเงินเสด็จไปแล้วแม้ดอกไม้ทั้งหลายก็ไม่แตกไม่ร่วงเลยลอยไป หยุดอยู่ในที่ประทับยืนกับพระศาสดานั่นเองทั้งทั่วพระนครพากันแตกตื่นเพราะเห็นอัศจรรย์นั้น ก็ภายในพระนครมีคนประมาณได้เก้าโกดในคนเหล่านั้นแม้สักคนหนึ่งชื่อว่าจะไม่ถือภิกษาออกมาไม่มีเลย มหาชนทำการโห่ร้องพันหนึ่งทำการสะบัดโบกผ้า ผืนผ้าพันหนึ่ง แห่แหนไปกับด้วยพระศาสดาส่วนนายมาลาการบูชาชมเชยถวายบังคมพระศาสดาอย่างนั้นแล้วถือแต่กระเช้าเปล่ากลับเรือนถูกปัญญาถามว่าดอกไม้อยู่ไหน ตอบว่าฉันเอาดอกไม้เหล่านั้นบูชาพระศาสดาเสียแล้วปัญญาถามว่าบัดนี้ท่านจะกระทำอะไรแด่พระราชาเล่า นายมาลาการกล่าวว่าพระราชาจะทรงฆ่าเราหรือจะทรงเนรเทศเราจากแว่นแคว้นก็ตามเถิด ฉันสละชีวิตบูชาพระศาสดาการบูชาดอกไม้เป็นเช่นนี้ดังนี้จึงบอกเรื่องทั้งหมด ก็ภรรยาของเขาเป็นหญิงอันธพาลไม่พลอยทำความเลื่อมใสในความอัศจรรย์เห็นป่านนั้น ด่าเขาแล้วกล่าวว่าธรรมดาพระราชาทั้งหลายดุร้ายกริ้วครั้งเดียวย่อมทำความพินาศแม้มาก ความพินาศจะพึงมีแม้แก่ดิฉันเพราะกรรมที่ท่านทำแล้วดังนี้แล้วพาลูกๆไปเฝ้าพระราชา ทูลคำที่นายมาลาการนั้นกล่าวกับตนทุกประการแล้วทูลว่า ขอเดชะ กรรมที่นายสุมาณะนั้นทำแล้วจง จะเป็นอันทำดีหรือชั่วก็ตามกรรมนั้นเป็นของเขาทำคนเดียว ขอพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์หย่าเขาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับเรื่องนั้นแล้วทรงดำริว่าแหมหญิงอันธพาลมายังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในคุณเห็นป่านนี้เลย ทรงทำทีกริ้วตรัสถามว่าเขาบูเขาทำการบูชาด้วยดอกไม้สำหรับบำรุงเราหรือเมื่อนางทูลว่าถูกแล้วพระเจ้าข้า ตรัสว่าการที่เจ้าอยากเขาเสียได้นับว่าเจ้าทำดีเราจะรู้กรรมอันควรที่ เราจะทำ แก่สามีของเจ้าผู้เอาดอกไม้สำหรับทำการบูชา แล้วส่งหญิงนั้นไปแล้วเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดาโดยเร็วเสด็จเที่ยวไปกับพระศาสดานั่นแหละ พระศาสดาทรงทราบความเลื่อมใสแห่งจิตของพระราชาแล้วเมื่อจะทรงทำคุณของนายมาลาการนั้นให้ปรากฏ จึงเสด็จเที่ยวไปโดยทาง เพริจรในพระนครประมาณสามขาวุธ ไม่ประทานบาตรแก่ใครๆเสด็จไปยังพระลานหลวงแล้วจึงประทานบาตรแก่พระราชาผู้ประสงค์จะรับ ไม่เสด็จเข้าไปสู่พระราชมณเฑียรประทับนั่งณที่นั้นนั่นเองอันพระราชาทรงยังคาดด้วยพระกยาหารอันประณีต ในเวลาเสร็จภัตกิจทรงทำอนุโมทนาเสด็จไปยังวิหารเข้าสู่พระคันธกุฎีแล้ว แม้ดอกไม้ทั้งหลายเมื่อพระศาสดาเสด็จดำเนินไปก็ลอยไปเมื่อประทับยืนก็หยุดอยู่เสด็จเข้าไปสู่พระนคร พระคันธกุฎีแล้วก็ตกอยู่ในซุ้มทวาร ฝ่ายพระราชาตามเสด็จพระศาสดาแล้วกลับมารับสั่งให้หา นายมาลาการมาแล้วทรงเลื่อมใสในเขาได้พระราชทานช้างเป็นต้นอย่างละแปด อย่างละแปดเจ็ดอย่างคือช้างม้าทาสทาสี นารีผู้ประดับด้วยอลังการล้วนบ้านสวยกหาปณะพันหนึ่งและเครื่องประดับชื่อว่ามหาปราสาทแก่เขา พระศาสดาเสด็จไปสู่พระวิหารอันพระอานนทเถระทูลถามว่าพระเจ้าข้า วิบากจักมีแก่นายมาลาการอย่างไรหนอตรัสว่าอานนท์ นายมาลาการนี้สละชีวิตเพื่อเราทำการบูชาด้วยดอกไม้จักไม่ไปสู่ทุกติทีเดียวตลอดแสนกัป ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลกแล้วจักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าสุมนะดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรม จึงตรัสคาถานี้ในพระวัคธรรมบทว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วไม่ร้อนใจในภายหลังมีปิติมีใจดีเสวยวิบากของกรรมใดกรรมนั่นแหละที่บุคคล ทำแล้วเป็นความดีในเวลาจบคาถาธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน แล